หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ปาฏิหาริย์ที่ท่านยังไม่รู้ หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องและศรัทธาอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในเรื่องปาฏิหาริย์และอภินิหารที่เล่าขานต่อกันมาอย่างมากมาย แม้จะมีเรื่องราวของท่านที่เผยแพร่ออกไปมากแล้วแต่ก็มีบางเรื่องที่อาจจะยังไม่รู้จักอย่างกว้างขวาง หรือเป็นเรื่องเล่าขานที่สืบกันมาในหมู่ลูกศิษย์และผู้ใกล้ชิดเท่านั้น นี่คือปาฏิหาริย์บางส่วนของหลวงปู่สวงที่คนอาจยังไม่รู้ สรีระไม่เน่าเปื่อยหนึ่งในปาฏิหาริย์ที่โดดเด่นและเป็นที่ประจักษ์ก็คือสรีระสังขารของหลวงปู่สวงที่วัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษไม่เน่าเปื่อยตามกาลเวลา แม้จะละสังขารไปนานแล้วก็ตามซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความอัศจรรย์ให้กับผู้ที่ได้ไปกราบไหว้และเป็นหลักฐานถึงความบริสุทธิ์ของท่าน การปรากฏกายที่ลึกลับและหายตัวได้ หลวงปู่สวงมักปรากฏกายในสถานที่ต่างๆอย่างไม่คาดคิดบางครั้งก็หายตัวไปอย่างลึกลับไม่มีใครสามารถระบุตัวตนหรือที่มาของท่านได้อย่างชัดเจน บางก็ว่าท่านมาจากเขมรใต้บางก็ว่าท่านเป็นผู้ทรงอภิญญาที่สามารถเดินธุดงค์ไปสถานที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว วิชาที่ถ่ายทอดโดยตรง มีเรื่องเล่าจากผู้ที่เคยสัมผัสกับหลวงปู่สวงโดยตรงเช่นอาจารย์ช้างจิตประภัสสรอดีตมือกลองวงทีโบน ที่เล่าว่าหลวงปู่สวงเคยมาปรากฏกายเนื้อและสอนวิชาให้โดยตรง รวมถึงบอกวิธีการเข้าถึงและบูชาซึ่งเป็นเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงความเมตตาและพลังจิตของท่าน ปาฏิหาริย์กับหุ่นขี้ผึ้ง มีรายงานว่าหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่สวงบางองค์จะมีหนวดมีเครามีขนตาและขนคิ้วงอกขึ้นเองได้คราวกับมีชีวิต ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปาฏิหาริย์ที่สร้างความเลื่อมใสศรัทธาให้แก่ผู้ที่ได้พบเห็น การดลบันดาลโชคลาภมีเรื่องเล่าจากชาวบ้านหลายรายที่ประสบโชคลาภจากการขอพรหลวงปู่สวงบางรายถูกหวยหลายงวดติดกันทำให้เกิดศรัทธาความเชื่อในอำนาจของท่านในการดลบันดาลสิ่งต่างๆ การทดลองจิตและอำนาจจิต มีเรื่องเล่าว่าเคยมีผู้ลองของลบหลู่หลวงปู่สวงสุดท้ายก็ต้องพบเจอสิ่งที่ไม่คาดฝันต้องตะลึงในอำนาจจิตของท่าน ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์และพลังบารมีของท่าน การช่วยเหลือจากภัยอันตราย ในช่วงสงครามบริเวณชายแดนมีเรื่องเล่าว่าหลวงปู่สวงเคยช่วยชาวบ้านให้พ้นจากภัยสงครามระเบิดหรืออันตรายต่างๆโดยการปรากฏกายหรือการกระทำที่เหลือเชื่อ เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงมักถูกเล่าขานผ่านประสบการณ์ส่วนบุคคลของผู้ที่ได้สัมผัสกับท่าน ทำให้เรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นที่กล่าวถึงและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจำนวนมากในการทำความดีและยึดมั่นในพระพุทธศาสนา ประวัติคร่าวๆของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนั้นมีความลี้ลับไม่ชัดเจนนักไม่มีใครทราบถึงถิ่นกำเนิดที่แท้จริงและอายุที่แน่นอนของท่าน แต่เป็นที่รับรู้กันว่าท่านเป็นชาวเขมรที่เข้ามาในเมืองไทยนานแล้ว ช่วงชีวิตก่อนปรากฏตัวไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเกี่ยวกับช่วงชีวิตวัยเด็กการกำเนิดของหลวงปู่สวง ทราบเพียงว่าท่านเป็นที่รู้จักในหมู่คนเฒ่าคนแก่แถบชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในพื้นที่ป่าตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษบริเวณอำเภอขุขันธ์รวมถึงหมู่บ้านตามแนวชายแดนคนอายุ 80 ปีขึ้นไปต่างก็บอกว่ารู้จักท่านมานานแล้ว การใช้ชีวิตและปฏิปทาหลวงปู่สวงเป็นพระที่มักน้อยสันโดษสมถะมีอุเบกขาสูงท่านมักจะจำวัดอยู่ตามกระท่อมเถียงนาของชาวบ้านมีเพียงกระดานไม้พอนอนได้ทุกแห่งที่ท่านจำวัดจะมีเสาไม้สูงปักอยู่มีเชือกขาวระหว่างกระท่อมกับเสาไม้หรือต้นไม้ข้างเคียงและมีว่าวขนาดใหญ่ที่บุด้วยจีวรหรือกระดาษแขวนไว้เป็นสัญลักษณ์ท่านเป็นพระที่อารมณ์ดีมีเมตตาสูงใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ถือตัว สถานที่พำนักเพื่อโปรดสัตว์ตามที่ปรากฏหลวงปู่สวงไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งท่านจะปรากฏกายในสถานที่ต่างๆอย่างไม่คาดฝันบางครั้งก็หายตัวไปอย่างลึกลับ สถานที่ที่ท่านเคยพำนักเพื่อโปรดสัตว์ตามที่บันทึกไว้ หนึ่งก็คือวัดบ้านขยุงตำบลห้วยตามอนอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ 2. กระท่อมบ้านรุนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ 3. วัดสนสัทธารามบ้านสน ตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ 4. วัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของท่านในปัจจุบัน สมญานามเทวดาเดินดิน หลวงปู่สวงได้รับความศรัทธาอย่างมากจากผู้ที่มานมัสการเพราะหากตั้งใจสิ่งใดมักจะได้ตามประสงค์แม้บางครั้งท่านจะหายไป 2-3 ปีแล้วค่อยกลับมาใหม่ความเลื่อมใสก็มิได้เสื่อมถอย จึงทำให้ท่านได้รับสมญานามว่าหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน การละสังขารหลวงปู่สวงได้ละสังขารเมื่อวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2543 ณ กระท่อมบ้านรุน อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ สรีระสังขารของท่านไม่ได้เน่าเปื่อยไปตามกาลเวลา ได้ถูกนำไปเก็บรักษาไว้ในโลงแก้ว ณ มณฑลปราสาทหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ จนถึงปัจจุบันนี้